วันนี้เรามาร้านกอดเส้นที่โคราชค่ะ ดูบรรยากาศร้านน่ารักมากเลย บรรยากาศร้านแบบห้องแอร์ด้วยนะ ดูดิ feel เหมือนร้านแบบร้านข้างทาง น้ำลำไย บลาบลาโอ้โห ไข่ดำ อุ้ยแต่ไข่ลายสวยมากเลยอะไข่ทำไมมันเหมือนปลาแซลมอนเลยวะ ดูดิ เล้งเดือดปุดๆๆเลยอะ
มีการกลัวมาก
โอ้โห ดูข้าว มาแล้ว นี่น่องหมูทอด นี่ อันนี้รสชาติเหมือนข้าวโพดคลุกเนยเลยอ่ะเนี่ยหอมหอมหวานหวานๆ แล้วดูดิ นี่
นะครับ
อันนี้น่ากินมากเลย
อืม
อือหือ
อืม
อร่อยปะ
หมูหวาน
หมูหวานด้วย
อืม
แต่
หวานหวานนะ
ดูอันนี้มันน่าจะฉ่ำๆเนี่ยน้ำซอส
อืม อืมร่วนเลยอร่อยนะ
อร่อย อือหือ อืมนุ่มมากเลย น่องไก่ไอ้ปีกไก่กินแบบข้าวโพดคลุกเนยไปเลยอ่ะ
อืม
อืม หวานมันหอม
นะฮะลองกินดู
แปลกมากเลยเนี่ย เหมือนไหมเหมือนข้าวโพดคลุกเนยไหม
อืมครับ
เออ
ได้ป๊อปคอร์นได้
เออเหมือนป๊อปคอร์นด้วย
โอเคไม่เอาก็วางไว้ได้
ตลกอ่ะแปลกมากเลย ชิมเล้งนะคะ อือหือ
ซุปอร่อยอ่ะ
จี๊ดปราดมากเลยเล้ง โอ้โห ขึ้นจมูกเลยเล้ง กะหล่ำทอดน้ำปลาก็อร่อยมากเลย กินกับข้าว แล้วมันคือกากหมูใช่ไหม หอมมาก เป็นฟู ไม่ได้กินแล้วอันนั้นอะไรฝอยทองเหรอกับไข่มุก
อ๋อเห็นนี่ หมอไม่ผ่านนะ
แล้วต้องกินกับ